สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by การเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้การบอกเลยสำหรับลูกค้าที่อยากได้ฮุนไดกระจังหน้าตั้ง และแต่งเบาะ VIP สุดหรูนะคะ การให้ของใหม่ไปเลยนะคะ วันนี้มาแล้วนะคะ ลูกค้าดูให้ดีนะคะ เดี๋ยวการจะพาไปดูภาพพรีวิวภายในภายนอกกันก่อนเลยค่ะ และคันนี้นะคะจะเป็น Hyundai H หนึ่ง สองจุดห้า Deluxe นะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ มีประตูไฟฟ้าสองข้างกล้องรอบคัน แล้วก็ Cruise Control แล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด เลยรุ่นกระจังหน้าตั้งแบบนี้นะคะ ยอดนิยมนะคะ ออปชั่นแน่นๆ ก่อนที่จะ Minor Change เป็นโฉมปัจจุบันนั่นเองนะคะ การบอกเลยว่าออปชั่นรุ่นนี้นะคะ แน่นมากแล้วก็ราคาดีมากๆนะคะ และวันนี้นะคะ การขายเพียงแค่แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้ากับออปชั่นตัวท็อป พร้อมด้วยเบาะ VIP ปรับไฟฟ้าสุดหรูของใหม่ นวดได้ปรับไฟฟ้าได้ ปรับอุ่นร้อนได้นะคะ อุ่นเย็นก็ได้นะคะ บอกเลยว่าครบทุกฟังก์ชันในรถคันนี้เลยนะคะ และเดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องกันก่อนเลยนะคะ ว่าคันนี้จะสวยถูกใจหรือเปล่า การขอย้ำเลยว่าลูกค้าต้องไวเลย เพราะคันนี้นะคะ โอ้โห ตรงสเปคลูกค้าทุกอย่างที่ลูกค้ากำลังหาเลยนะคะ กับนี่กระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สลับกับดำเป็นตัวท็อปนั่นเอง แล้วก็มีกล้องรอบคันอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงใต้โลโก้เลยนะคะ คันนี้จะได้สีดำนะคะ การบอกก่อนว่าสีดำเนี่ยโอ้โห มันเข้ากับรถตู้ฮุนไดมากๆนะคะ สุดหรูนะคะ ดูหรูดูแพงนะคะ ต้องสีดำแล้วก็นะคะ คันนี้การให้ไปเลย โอ้โห เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความสวยของสีคือสะเก็ดหินคือน้อยมากๆ แล้วก็จะมีไฟหน้าไฟตัดหมอกคือครบมากๆ ลูกค้าไล่มาเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นแม็กลายตัวท็อปนะคะ ก็คือตัว Deluxe นั่นเองนะคะ ก็คือแม็กเดิมๆของเขาเลยนะคะ แล้วก็นี่กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็จะมีกล้องรอบคันอยู่ที่กระจกมองข้างซ้ายขวานั่นเองนะคะ ลูกค้าไล่มาเลย จะได้ประตูไฟฟ้าสองข้างนั่นเองสุดหรูแบบนี้ ไม่ต้องไปติดให้เสียเงินเป็นแสนนะคะ ลูกค้า มากับออปชั่นของตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ได้เบาะ VIP ปรับไฟฟ้า อันนี้การขอย้ำนะคะว่าของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยังไม่มีการใช้งานนะคะ คือติดเสร็จเมื่อวานนะ การบอกเลยว่าการคัดสรรเลือกสรรมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ แล้วการยังจะมีเบาะเดิมให้ด้วยนะคะ ลูกค้า และนี่เลยนะคะ ฝาท้ายนะคะ แล้วก็นะคะมีเซ็นเซอร์กล้องหลังคือครบเลย การให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยนะคะ คันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวน็อตของฝาท้ายนั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะนี่การให้ดูเลยนะคะ ภายในกว้างมากๆ เพราะว่าเป็นตัวแต่ง เบาะ VIP นั่นเองนะคะ เดี๋ยวการจะเลื่อนเบาะให้ดูเลยลูกค้า ว่ามันกว้างขนาดไหน นี่ โอ้โห นี่สามารถไว้ของได้เลยและลูกค้าดูข้างๆเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ แล้วก็นะคะจะไว้ถุงก๊อฟไว้แบบ โอ้โห กระเป๋าเดินทางกี่ใบก็ได้นะคะ การบอกเลยว่าตอบโจทย์ลูกค้าสายเดินทางสายเที่ยวจริงๆนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวการจะพาไปรีวิวภายในดีกว่า อยากจะให้ลูกค้าเห็นแล้วว่าเบาะ VIP ที่การเลือกให้นะคะ พยายามคัดสรรให้จะใหม่ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะคือภายในการบอกเลยว่าใหม่มากคันนี้ เดี๋ยวการสตาร์ทให้ฟังนะคะ นี่เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ประหยัดมากลูกค้านะคะ และตัวเบาะนี่เลยให้ดูเลยจะเป็นเบาะทรงใหม่นะคะ ก็คือหัวหมอนเนี่ยจะเป็นหัวหมอนกึ่งมิกกี้เมาส์แล้วนะคะ และก็สามารถใช้ไว้ชากาแฟได้เลยนะคะ ตรงประตูนะคะ เขาจะจับจีบ ดูหรูหราขึ้นมาเลยนะคะ ลูกค้า และแอร์แบ็กจะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วนั่นเองนะคะ และหน้าจอนี่การเปิดหน้าจอให้ดูเลยลูกค้า จะสามารถ ฟังวิทยุเชื่อมต่อมือถือ ระบบนำทางก็ได้แล้วที่สำคัญนี่ ระบบกล้องรอบคันนั่นเองนะคะ ลูกค้าลูกค้าจะกดซ้ายขวาหลังอันนี้คือได้หมดนะคะ เราสามารถที่จะกดการทำงานได้หมด อันนี้เป็นออปชันของตัวท็อปเท่านั้นนะคะ แล้วแอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกหน้าแยกหลังนั่นเองนะคะ ลูกค้า และเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วนั่นเอง คันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้า แล้วก็นะคะจะเป็นมือเดียวจากป้ายแดงด้วยนะคะ พวงมาลัย multifunction มี cruise control แล้วด้วยนะคะ แล้วนี่เลยลูกค้านะ สมุดรับประกันคู่มืออยู่ครบนะคะ โอ้โห ออปชั่นคือครบมากๆ อันนี้คู่มือการใช้งานหน้าจอนะคะ อันนี้คู่มือการใช้งานแล้วก็นะคะ คู่มือการใช้งานประตูไฟฟ้า นี่นะคะ book service นะคะ ลูกค้า และนี่เดี๋ยวการจะให้ดูเลยประตูไฟฟ้าสองข้างสุดหรูนั่นเองนะคะ โอ้โห หรูไปทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้การบอกเลย และที่สำคัญเบาะปรับไฟฟ้า VIP สุดหรูแบบนี้การไล่ให้ดูก่อนเลยลูกค้าหรูหรามากหัวหมอนมิกกี้เมาส์เป็นระบบทัชสกรีนนั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะสามารถปรับตรงเบาะก็ได้นะคะ นี่การให้กล้องดูเลยนะคะ ว่าปรับตรงเบาะก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะคะ ปรับได้หมดนะคะ ปรับไฟฟ้าอุ่นร้อนอุ่นเย็นนะคะ แล้วก็ตรงทัชสกรีนตรงนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวการจะให้ดูเลยนะคะอ่ะ ถ้าการนั่งนี่คือการเป็นคนแรกเลยนะคะ ลูกค้าโอ้ยหรูมาก การต้องขอบอกลูกค้าก่อนนะคะ ว่าเบาะปรับไฟฟ้าเนี่ยมีหลายรุ่น แต่อันเนี้ยการพยายามหาคัดสรรเลือกให้ลูกค้าเลยนะคะ คือการอยากได้ที่มันตอบโจทย์จริงๆนะคะ การใช้งาน ปรับได้เลื่อนได้นะคะ นวดได้แล้วก็อุ่นร้อนเย็นได้ คืออันเนี้ยเพราะว่าการเป็นคนที่ใช้ Hyundai H-1 จริงนะคะ เป็นคุณแม่เนาะที่พาน้องๆไปเนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาเขาไปโคราชแล้วนะคะ ก็จะต้องเอา Hyundai ไป เราก็อยากให้ลูกเรานั่งสบาย ตัวเราเองก็นั่งสบายใช่ไหมลูกค้า หรือถ้าเราไปกับคุณตาคุณยาย ก็อยากให้ท่านได้นั่งสบาย บอกเลยว่าคันนี้ ไม่ได้แต่งมาแค่ลูกค้าอย่างเดียว แต่งมาเพื่อตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าลูกค้าก็จะได้ใช้เบาะที่นั่งสบายนะ เวลาที่การหยิบไปใช้ การก็จะรู้สึกว่าเออเราเลือกไม่ผิดจริงๆ ที่เลือกอันนี้นะคะ มาขายนะคะ แล้วก็มาให้ลูกค้านั่นเองนะคะ และนี่เดี๋ยวการจะให้ดูตัวทัชสกรีน เวลาที่เราจะทัชสกรีนใช่ไหมคะลูกค้า นี่เห็นไหมคะลูกค้า พนักพิงนี่ แล้วก็เลื่อนนี่ปกติพวกนี้นี่คือต้องใช้มือเลื่อนนะคะ ขนาดแกนซาเล็กยังต้องใช้มือเลื่อนเลยนะคะ แต่อันนี้คือไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ นี่คือการแบบว่าให้หมดเลยนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าจริงๆ และออปชั่นของตัวรถก็คือแน่นจริงๆ ลูกค้า ทางประตูไฟฟ้าสองข้างกล้องรอบคัน cruise control ยังจะมีทีวีจอเพดานด้วยนะคะ บอกเลยนี่ นั่งสบายมากและลูกค้าดูขาการเหลือเยอะมากลูกค้า นั่งสบายมาก คือแบบว่า โอ้โห แบบอยากใช้เลยอะลูกค้า คือแล้วฮุนไดนะคะ ตอบโจทย์มากๆ หนึ่งอึดทนมากๆ แล้วก็ค่อนข้างประหยัดเลยนะคะ การแบบว่าขับไปใต้ก็แล้ว เหนือก็เคยขับไปแล้วนะคะ บอกเลยว่าประหยัดแน่นอนนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่อง เอ สอง แล้วด้วยนะคะ ออปชั่นของรุ่นกระจังหน้าตั้ง การบอกเลยว่าแน่นมาก แล้วราคาเขาดีมากๆลูกค้า เพราะราคามันไม่ถึงล้าน แล้วลูกค้าคิดดูสิ ได้ออปชั่นเท่ากับโฉมปัจจุบัน ใช่ไหมคะลูกค้า แล้วก็ ได้เบาะแต่ง VIP นะคะในราคาเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นอะไม่คุ้มได้ยังไงลูกค้า และเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องดีกว่าเนาะจะได้ดูให้หมดเลยว่าคันนี้เนี่ยจะสวยอย่างที่การบอกหรือเปล่าไปดูกันค่ะ และเดี๋ยวการจะเปิดฝากระโปรงให้ดูนะคะนี่ ดูเลยนะคะ อันนี้คือฝากระโปรงหน้านะคะ สวยมากคันนี้นะคะ ที่กันความร้อนอะไรคือใหม่มากๆนะคะ ไล่ไปเลยให้เห็นทุกจุดเลยนะคะ และคันนี้อย่างที่การบอกจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เอ สอง แล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านั่นเองนะ เครื่องนิ่งมากลูกค้า อันนี้การสตาร์ทมาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ เครื่องนิ่งเครื่องแบบว่าไม่ขยับไม่อะไรเลยนะคะ แล้วก็ปิดง่ายนะคะ เพราะรถตู้เนี่ยฝาหน้าเขาจะค่อนข้างสั้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่อง การบอกเลยว่าลูกค้าที่อยากได้ฮุนไดใช้สักคันหนึ่ง ราคาไม่สูง นะคะ ราคาไม่ถึงล้าน แล้วก็อยากได้ออปชั่นครบนะคะ ประตูไฟฟ้าสองข้างกล้องรอบคัน cruise control และยังอยากได้ในส่วนของเบาะ VIP ปรับไฟฟ้าสุดหรูนะคะ และที่สำคัญการให้เบาะเดิมไปด้วยลูกค้าเอาไปเลยค่ะ ทั้งเบาะใหม่เบาะเดิม ให้ให้จนไม่รู้จะให้อะไรแล้วนะคะลูกค้า และคันนี้นะ การติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันเลย เอาไปเลยค่ะ คือพิเศษให้ในราคาเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าไม่คุ้มก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ และที่สำคัญ ต้องให้อีกค่ะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าซื้อสดร้านเราไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ฟรีค่าโอนฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านไปได้เลย หรือจะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์ผ่อนสบายมากเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะ สูงสุดเอาไปเลยเจ็ดปีดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ซื้อสดหรือซื้อจัดไฟแนนซ์การบอกเลยคุ้มค่าแน่นอนนะคะ หรือลูกค้าที่บอกคุณการไม่สะดวกเข้ามานะคะ การก็มีไฟแนนซ์ไปเซ็นนะคะ ลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงาน พอไฟแนนซ์อนุมัติ เราก็มีบริการส่งรถถึงบ้านนะคะ หรือนะคะลูกค้าบอกว่าคุณการไม่เคยจัดไฟแนนซ์เลย เอกสารเตรียมไม่เป็น เรามีน้องๆฝ่ายขายนะคะ ดูแลลูกค้า โอ้โห เป็นที่ปรึกษาได้รับการ train มาอย่างดีบอกเลยลูกค้าจะได้จัดไฟแนนซ์เป็นเรื่องง่ายแน่นอนนะคะ แล้วก็ได้รถสวยๆแบบนี้กลับบ้านแน่นอน แล้วนะคะร้านการนะคะจะอยู่ตรงเส้นนะคะ บางบัวทองติดกับโลตัสไซน้อยหาง่ายมากๆ หรือจะ search ใน Google Map ก็ได้ค่ะว่า ไลออน คาร์ รถมือสองภาษาไทย การปักหมุดไว้ตรงนี้ หรือลูกค้าบอกคุณการติดต่อผ่านทางไหนดี ทุกช่องทางเลยค่ะ ติดต่อมาได้เลย Facebook YouTube Line เว็บไซต์ หรือจะโทรเข้ามาได้ทุกช่องทางจริงนะคะ เราดูแลลูกค้าประทับใจแน่นอนนะคะ แล้ววันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว รบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ